แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์ศรีนิพา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ VFT By TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากับการจัดอีกแล้ว ก็วันนี้อยู่ Great Nature ครับ แล้วก็เป็นสายเรียกได้ว่าวันนี้ขอเป็นสายแบบขำๆแล้วกันนะครับนะก็เป็นสายที่เอ่อใครมีเหรียญเหลือก็แลกมาเล่นก็ได้ครับ ถือว่าสนุกสนุกแต่จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ขำจริงๆอะแหละ <laughs> นะครับ อ่ะ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ นั่นคือสายของแฮมซูเกะนั่นเอง จริงๆ ตอนการ์ดจริงเนี่ยแอตโตอยากจะจัดไว้ในช่องด้วยนะ แต่แบบสุดท้ายก็ไม่ได้จัดครับ เพราะว่าตอนนั้นคิวคิวมันแน่นเกินแล้วก็ทำให้ก็เลยไม่ได้จัดไปนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ คือเจ้านี่มันก็สายรองจริงๆ นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่มี triple rare เลย ก็จะเริ่มกันที่ตัวเริ่มครับ จะเป็นกระต่ายเหมือนเดิม counter blast หนึ่งแล้วก็บวกสี่พันให้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งขอเป็นกระต่ายแล้วกัน มันปัดพลังง่ายดีนะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของตัวเกรดหนึ่งเนี่ยจะมีทิ้งไต้สามแล้วก็ พี จี จี สี่นะครับ แล้วก็ตัวเกรดหนึ่งเนี่ยจะเป็นแฮมซูเกะร่างเกรดหนึ่งสี่ใบ เพราะว่ามันเอามา search เวลามันตายเสร็จปุ๊บ มันจะ search แฮมซูเกะจากใน deck ขึ้นมือสองใบนะครับ แล้วก็จริงๆจะมีตัวหนึ่งนะครับ เป็นมันเป็นแฮมซูเกะเหมือนกันแหละ ถ้ามันถูก retire ในช่วง end phase นะครับ เปิดการ์ดสี่ใบ top deck ก็หาแฮมซูเกะหนึ่งใบขึ้นมือได้เช่นกัน ก็ได้ทั้งคู่ครับ ตัวไหนก็ได้จริงๆ จริง ๆ อยากให้ work จริงๆนะ หรือไม่เราเลือกเราใช้คำว่า work ไม่ได้ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เสถียรหรอก ก็คือใส่เป็นแฮมทูเกะสี่ตัวนี้สี่เป็นทิ้งไตหนึ่งเพราะว่ามันมี skill ต้องเก็บแฮมทูเกะเยอะแต่ว่าก็นั่นแหละคือมันจะไม่ได้เสถียรขนาดนั้น มันจะทิ้งตายยาก มาที่เกรดสองครับก็จะมีแฮมทูเกะเหมือนเดิม จะมีแฮมทูเกะตัวนี้อยู่ช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะครับ เมื่อมีแฮมทูเกะใบอื่นถูก retire นะครับนะก็อ่าจากช่อง rear guard นะ ถูก retire มันจะได้หงาย dam หนึ่งก็จะ combo กับ text แฮมทูเกะได้ก็คือใช้เทคแฮมทูเกะตัวนั้นก่อนอย่างแฮมทูเกะธรรมดา counter blast หนึ่งหาสองใบขึ้นมือ แล้วก็จะได้หงาย dam คืนจะได้ใช้คอร์สฟรีไปนะครับ แล้วก็จะมีแฮมทูเกะตัวผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ถ้า van ติดแฮมทูเกะปุ๊บนะครับ เอาการ์ดที่ไม่ใช่ trigger จากใน drop zone สองใบเนี่ยอ่าไว้ไว้ใต้ deck ที่ติดชื่อแฮมทูเกะนะ คือแฮมทูเกะมันต้องเป็นตัวที่ตายอยู่แล้วไง แล้วก็อ่าเลือกการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับ ที่ติดชื่อแฮมทูเกะใบอื่นนะครับอ่าบวก สี่พัน จบ turn ก็ตายเหมือนกัน ก็คือไปจิ้มให้มันตายนั่นแหละ แล้วก็บิโนคิวลัสครับ เอาเสือมากินหนูนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นแฮมคุสุเกะร่างเกรดสองเอามาป้องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกรดสามมีเบลลี่ตัวหนึ่งครับ ใส่ทิ้งไตเผื่อแบบเกรดสามไม่ขึ้นก็ยังมีเบลลี่ฮิวสี่แล้วก็จะเป็นแฮมทูเกะครับแฮมทูเกะตัวที่ยืน van ได้นะครับ มีเทในช่อง van ในช่อง rear นะครับอ่า once per turn soul blast หนึ่งเลือกแฮมทูเกะสองใบที่ไม่ใช่ trigger จาก drop zone เนี่ยไปไว้ใต้กองนะครับ แล้วก็เลือกอ่ามันจะได้ให้เลือกนะครับ ตัวติดชื่อแฮมทูเกะใบอื่นสองใบเนี่ยบวก สี่พัน จบ turn ก็ตายนะครับ แล้วก็ตัวตอนมันมี text ในช่อง van อย่างหนึ่ง counter blast หนึ่งแล้วก็เลือกแฮมทูเกะเลือกอ่าบวก สี่พัน ให้แฮมทูเกะสองใบจนจบ turn ด้วย ก็อันนี้ไม่ตายไม่อะไรก็คือปั๊มพลังให้แฮมทูเกะเฉยๆได้นะครับ แล้วก็จะมีแฮมทูเกะร่างเกรดสามซึ่งมีเทคในช่อง rear เมื่อถูก retire ก็หาตัวอีกสองใบขึ้นมือ คือแบบ fuck นะแล้วก็จะมีฮิวสี่ใบแค่นั้นเอง stride ก็เวอร์ครับจริงๆใส่อะไรก็ได้ใส่ใส่ไปมัน deck มันขำๆก็คือจะมีเบลลี่สองหรือสี่ก็ใส่ใส่ไปครับตัวเก็บหลุมก็เก็บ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 เข้าไปคือ deck มันหลุดมาไวนะครับมันรีดเสกทีละสอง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 หลุดแน่ครับนะแล้วก็มานากัน สี่แล้วก็ฟีนิกซ์หนึ่งแล้วก็อันนี้สำคัญจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้คือหยดน้ำเพื่อแบบยืนฮาร์ดไม่ตรงอย่างเงี้ยอย่างมันจะมีตัวยืนหมื่นอยู่ก็ไว้เก็บแฮมทูเกะขึ้นมือได้นะครับวิธีการเล่นไม่มีอะไรมากครับ ride เกรดหนึ่งพอขึ้นเกรดสองปุ๊บถ้าบิโนคิวลัสอยู่ van ก็ได้นะครับหรือว่าเจ้าตัวนี้อยู่ van ก็ได้แล้วก็ทำไงได้แล้วถ้ามีตัวนี้อยู่ในช่อง rear เนี่ย ก็เอาตัวนี้ไปลง rear แล้วทำไงก็ได้ครับให้มันตายพอมันตายจากบิโนคิวลัสหรือตัวอะไรก็ตามตายเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ search จริงๆจะเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสองก็ได้นะจะเป็นเกรดหนึ่งก็ได้นะครับทำให้เกรดหนึ่งตายได้อย่างเอาเอาเกรดหนึ่งเนี่ยไป boost ใส่เกรดสองตัวนี้ก็ได้ครับเกรดสองนี้อาจจะไปอยู่ช่อง rear ก็ได้แล้วบิโนคิวลัสเป็น van อย่างเงี้ยก็ตีนะครับเอาเอาข้างตีตัดเสพอะไรถือถ้ามีตัวเสพก็ตีตัดเสพถ้าไม่มีตัวเสพก็ตีตัด van แล้วก็เอา van ตีครับเอาบิโนคิวลัสจิ้มไปที่เกรดหนึ่งให้มันบวกพลังให้มันบวกพลังจริงๆเอาควรเอา van ตีก่อนดีเนาะแล้วจิ้มให้ rear นะครับบวกพลังไปในคู่นี้มันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมัน เก้าพัน บวกหกเป็นสิบห้าเป็นสิบเก้าเออปัดเศษพอดีนะครับเอา van ตี boost ด้วยตัวนี้เป็นสิบสี่แล้วก็เป็นสิบเก้าแล้วพอตัวนี้ตายปุ๊บมันได้ search มาอีกสองใบแล้วก็อันนี้ได้หงาย dam คืนก็หงายฟรีแต่ถ้าไม่มีตัวอ่าบิโนคิลัสแล้วมันไม่มีตัวทำให้ตายก็ใช้กระต่ายทำให้ตายก็ได้แต่จะเปลือง dam นิดหน่อยนะครับใช้ได้ทั้งเกรดสองเกรดหนึ่งอ่ะวิธีการเนี้ยนะครับแล้วพอขึ้นเกรดสามก็ให้ยืนเป็นเจ้าตัวนี้แหละนะครับแฮมซูเกะก็ลงก็ใช้ text soul blast ครับเก็บแฮมทูเกะสองใบคือจริงๆอ่ะถ้าเล่นจริงๆอ่ะตัวแฮมทูเกะแม่งตกหลุมเต็มเลยเพราะมันมีแต่แฮมทูเกะแฮมทูเกะแฮมทูเกะนะครับแล้วเราก็จะ search แฮมทูเกะขึ้นมือมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีเทคพวกเก็บอ่ะเก็บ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 ไปเรื่อยๆพอขึ้นเกรดสามปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยยืนเป็นอ่า main van ก็ได้นะครับเพราะมันยืนมือหนึ่งด้วยแล้วก็ใน turn แรกลงมาแต่เขาได้ blast หนึ่งให้มันบวก สี่พัน นะครับแล้วก็ถ้าในหลุมเรามีสองใบหรือมากกว่าในที่เป็นแฮมทูเกะอย่างเงี้ยก็เก็บแล้วก็ชี้สองตัวบวก สี่พัน ให้จบ turn มันก็ตายได้ครับเหมือนเดิมครับมันตายมันก็ search ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราพยายามเก็บตัวที่อย่างเกรดหนึ่งอย่างเงี้ยเวลาตายปุ๊บมัน search มาสองตัวใช่ไหมเวลาเก็บก็ให้เก็บตัวที่ตายไปมันได้เหลือสองตัวแล้วจากบนมือลงมาหนึ่งมันได้ search มันได้ search ใหม่สองตัวหรืออย่างเกรดสองก็เช่นกันครับมันจะได้ search ทีละสองตัวข้อดีของ deck นี้คืออะไรคือจะมีเกรดหนึ่งเกรดเกรดสองเนี่ยไม่เล่นแม่งเรื่อยๆทั้งเกมแหละนะครับแล้วก็หลุมมันกองมันจะค่อนข้างไปไวนิดนึงนะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับนะทั้ง deck มีแค่นี้ครับ stride ใช้ตามสถานการณ์ ลงมาทำอะไรก็ทำครับคือเอาจริงๆมันไม่ได้เก่งครับมันเป็น deck บันเทิงเชิงบันเทิงครับใครอยากลองจัดลองจัดดูได้นะคือ deck เนี้ยมันไม่ได้เน้นว่าจะต้องเก่งเลยแหละมันเน้นแบบว่าเออเล่นเป็นธีมแฮมทูเกะแล้วก็ search ความน่ารำคาญของ deck นี้ก็จะมีนิดหน่อยตรงที่ว่าตัวแม่งจะแบบวนไปวนมาอย่างเกรดตัวเกรดสองหรือว่าตัวของเกรดสามเองที่มันมีเทคเก็บอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัว stride ที่มันมีเทคเก็บอย่างเงี้ยมันก็เก็บเก็บเก็บเข้าไปแล้วมันก็มีตัวเสพตัวเสพตัวเสพไอ้อย่างไอ้ตัวเนี้ย มันตายมันตายตัวเดียวมันเรียกมาสองตัวกลายเป็นว่ามันมีตัวเสพสองตัวอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยว turn หน้า turn นี้รับหน่อยหรือว่าจะไปจิ้มให้มันอยู่แถวหลังให้ turn หน้าเรามีตัวเสพใหม่ได้สองตัวเงี้ยมันก็ทำได้เช่นกันนะครับถึงจะ boost ไม่ได้แต่ก็มีตัวเสพไงมันคือจะไม่เล่นแบบมีตัวเสพเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขำๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ลืมบอกครับ trigger ก็เป็น draw ให้หมดไปก็ได้ครับจั่วให้มือมันเยอะๆดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราครับผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมฝากแฟนเพจด้วยนะครับอ่า VFT by TRAP Channel นะครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราสวัสดีครับ